ทดสอบ ทดสอบสองสาม ทดสอบ ทดสอบหนึ่งสอง
ศรีนาค คงแจ่ม ดำรงตำแหน่ง นายกองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ระดับอาชีวศึกษาจังหวัด จังหวัดสุรินทร์ ประจำปีการศึก
กับผมนายมงคล เฟื่องทองใหญ่
วิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ระดับอาชีวศึกษาจังหวัดจังหวัดสุรินทร์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อย
ผู้อำนวยการวิทยาชีพสังขะ รองประธานกรรมการดำเนินการจัดการประชุมองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ระดับอายุ
ศึกษาสังกัดอาชีวศึกษาจังหวัดสุรินทร์ คณะครูที่ปรึกษา สมาชิกองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย
มีการประกวดกิจกรรมองค์การนักวิชาชีพ การแข่งขันทักษะวิชาชีพ พาณิชยกรรม ณ วิทยาลัยอาชีวศึกษา
นักศึกษา ที่มุ่งเน้น ให้สมาชิกองค์การได้มีการพัฒนา
ลำดับต่อไปเป็นพิธีเชิญ จังหวัดสุรินทร์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
กับผมนายพุทธิพงษ์สายด้วงดำรงตำแหน่งประชาสัมพันธ์ องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศ
ให้บรรลุได้ตามวัตถุประสงค์อันเป็นบรมมงคลเลิศแล้ว จังหวัดสุรินทร์ณ บัดนี้
แจ่ม ดำรงตำแหน่ง นายกองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยเทคนิคสุรินทร์ ระดับอาชีวศึกษาจังหวัด จังหวัดสุรินทร์ ศรีนาค คงแจ่ม ดำรงตำแหน่ง นายกองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ระดับอาชีวศึกษาจังหวัด จังหวัดสุรินทร์ ประจำปีการศึก
นายศิริศักดิ์ วัฒนศักดิ์ ดำรงตำแหน่งสถานิกองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ระดับอาชีวศึกษาจังหวัด